TS 90 ครับ โอ้โห นี่ครับ เนียนไหมครับ เนียบไหมครับ กับ New Holland TS 90 รถไถเก่านอกไม่เคยใช้งานในไทยครับ คันนี้มีเครื่องทั้งหมด 4 สูบ ตามตัวเลขครับ TS 90 90 แรงม้าเป็นเครื่อง Power Star นั่นเอง นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง Power Star ดูที่เครื่องเสื้อเครื่องได้ แล้วก็ตัวปั๊ม H จะเป็นตัวลายสกอตครับ 4 สูบดูที่ได้ที่เส้นหัวฉีด 1 2 3 4 ครับ เครื่อง Power Star 4 สูบ 90 แรงม้า แล้ว TS 90 มันจะเป็นคานหน้า New Holland เท่านั้นไม่มีคานหน้า ZF ไม่มีคานหน้า Carraro ครับ คานหน้า New Holland ครับ คันนี้จะบอกความลับไว้อย่างหนึ่งกับ เครื่องคันนี้ เครื่องคันนี้เป็นเครื่อง เดี๋ยวมาชมกันดีกว่าว่าเครื่องยังไง นะ คันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดาเกียร์ 12x12 ครับ เดินหน้า 12 เกียร์ ถอยหลัง 12 เกียร์ หรือเรียกกันว่า Synchro Shuttle TS 90 มีทั้งได้ตัวกองเล็ก และกองใหญ่ผมหมายถึงกองไฮดรอลิกนะครับ ถ้ากองเล็กก็สเปคก็จะต่ำกว่า ถ้ากองใหญ่ก็คือเป็นตระกูลของรุ่น 40 นั่นเองครับ นี่เรามาดูกองตรงนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวรุ่นกองใหญ่นะครับ นี่ดูมือผมได้ ก็คือเป็นตัวที่ตัวท็อปนั่นเองครับ ก็คืออะไรใช้ตัวเดียวกับรุ่น 40 ช่วงท้าย คือว่าของครบใช้ได้ครับ แน่นอนครับ เกียร์ธรรมดาห่างก็ต้องเป็นธรรมดาครับ มีกระบอกเชือกยกด้านซ้ายด้วย ไม่ต้องติดตั้งเพิ่มเติมครับ หลังคานี่เป็นหลังคา safety นะครับ เป็นอันนั้นเป็นหลังคาเหล็ก และตัวนี้ก็เป็นเขาเรียกว่า roll bar เป็นเหล็กครับ เป็นเหล็ก safety เนี่ยเหล็ก แล้วก็ ดูภาพโดยรวมก็ถือว่าใช้ได้ครับ บันไดพร้อม ตรงนี้ครับ ขึ้นตรงนี้ ไอ้ที่สำคัญอะผมเอาแค่ยางกระทะ4เส้นนะครับ ไม่รวมตัวรถนะ ดูนี่ฮะ ขอบ 14.924 ยี่ห้อ Pirelli ครับ ยางนี้ก็ประมาณ ตีว่า 90% ได้ฮะ ยางหน้ายังดีอยู่เลยครับ ด้านนี้แน่นอนครับมันเป็นยางนอกไม่ใช่ยางผลิตในไทยครับอันนี้ก็เป็นยางกู๊ดเยียร์ครับ อันนี้ก็ 80-90% ได้ฮะ ยางยังดีอยู่เลยครับ และยางหลังเช่นเดียวกัน นี่ยางหลังนี่พิเศษมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ ยี่ห้อบาร์แมน 18.4 34 เป็นยางเรเดียนด้วยครับ เรเดียนก็จะดีกว่ายางผ้าใบธรรมดาครับ นี่ประมาณ8นี่ดูดอกนี่ยังดีเลยฮะ ไม่มีแยะด้วยครับ เช่นเดียวกับด้านนี้ ยี่ห้อบาร์แมนเหมือนกัน 18.9 30 18.4 34 ยางเรเดียนมีแตกรายงานนิดหน่อยแต่เป็นยางเรเดียนไม่เป็นไรหรอกครับ ใช้ได้ครับ แล้วก็นี่ที่สำคัญ นี่เวทอันนี้เป็นเวทเก่านอกครับนี่ตาใบไม้ยังอยู่เลย New Holland ครับก้อนหนึ่งหนักประมาณ50กิโลมีข้างละ2ก้อน50คูณ4ก็ประมาณ200กิโลกรัมครับ ที่เรามีจำหน่ายขายนะครับก้อนละแต่มีมาไม่ค่อยบ่อยครับ ก้อนละ 4,500 นะครับเป็นของเก่านอกครับ แค่ยางกระทะล้อ4เส้นเนี่ยก็ ไม่รวมเวทนะ ไม่รวมเวทก็แสนกว่าบาทแล้วครับ ไอ้ที่ผมบอกว่าความลับของเคล็ดลับหรือของเครื่องนี้มันเป็นยังไงมาดูกันครับ มาฟังเสียงเครื่องที่บอกว่าเครื่องเป็นยังไงขอเร่งเครื่องให้ดูหน่อยครับ โอ้โห ใครเห็นควันมั่งผมยังไม่เห็นควันเลยครับคันนี้ก็คือเครื่องมันฟิตใหม่นั่นเองครับ นี่เครื่องแน่นๆครับเดี๋ยวครับโชว์ให้ดูว่าเป็นยังไงครับ อันนี้ระบบไฟก็พร้อมแล้วนะครับ เต็มที่ก็แค่ติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมครับ เช่นใบมีดด้านหน้าถ้าใบมีดด้านหน้าคันนี้ต้องเป็น8ฟุตนะครับเพราะว่ายาง ล้อหลังมันเป็นขอบ34ครับ ควันผมไม่เห็นเลยอะ เครื่องมันแน่นอนจริงๆ อ๋อเป็นไงครับ TA 90 90 แรงม้า โอ้มาแล้วนี่ TS 90ครับ กันได้นะครับ ไหนขอเลขเครื่องอีกสักทีหนึ่งครับ โอ้โห นี่ครับสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 063-926-4156 ครับเราเปิดจันทร์ถึงเสาร์8โมงเช้าถึง5โมงเย็นกับ TS 90 ครับตัวจริงที่นี่ที่เดียวครับ